สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องมาอนี่สชิพามาเบ่งลำมันเกียมลำมันมาเนี้เกียมลำมันสิตัลลำมันไปนิมาเบ่งพันมันของบอสิทมาอนี้นี่เป็นพันมันที่เราชิใส่ปุเป็นพันมันเสื่อพันมันว่าคนตางอนคนตางอนการแดง การเป็นสีแดงๆทางบ้านว่าสิเอิ์เอิญเซี่หละทางฝังไทยผู้ฮู้จักว่าเซอ่ยนอะไรือว่าทางต่างถิ่นเอินอะไรซื่อมานี่ซื่อน้ำข้าเจ้ามัดหนึ่งสาวพันกีบชาวพันกีบ,กบมีประมาณชาวลำตกเป็นลำละพันกีบมันชนิดนี้เขาวา่าบเลือกดิน ตามเจ้าของส่วนมันเผิ่นขายหาเผิ่นว่ามันบริเอกดินปลูกได้ทุกดินทุกชนิดทุกบ่อนแล้วก็เป็นหัวใหญ่เงวเป็นพวงคล้ายๆว่าคล้ายคว่าพวงเผ็ดนะแต่น่าจะบบแมนดอกแต่าคล้ายแบบนั้นซื้อมาทามั้งมดหาสิเอ็ดมัดตอนนี้ก็ ลิใบออกมาแล้วตาทีพี่น้องตาทีแบบนี้เขาปลูกกะสีตายยากอยู่่ตาทีแบบนี้เขาปลูกโอกาสสีตายกะหน่อยถ้าขาปลูกแล้วพ้นตกแห้งดีพี่น้อง นี่ก็บางส่วนเขาตัดแล้วความเากากัประมาณคืบไปลายๆคืบกับคอหนึ่งคืบกับคอหนึ่งพอดีปักลงกัประมาณประมาณนิ้วหนึ่งเขาปักลงปักลงหน้าดินประมาณนิ้วหนึ่งะจะให้เห็นตอนเขาตัดเนาะ ลาชิตัดมาให้เบิ่ง จาเขาตัดแล้วมากองกองไว้คาห้ดีแล้วมืออื่นแล้วมือชือเขาชิปูกนะให้ซีดน้ำให้ลํามันนี่มีความสุ่มซื่นดูดน้าไว้เดี๋ยวทางนะเขาตัดห่างเขาเห็ดเดียบร่อยตัดเอาใหม่มาปักเห็ดหางแล้วก็ใส่จักจักสติงหรือจักตัดใหม่ เขาจะตัดประมาณ3ามสิหามัดรือว่าประมาณเก้าหรือสาบลำบ่าหกสิบหกสิบเจ็หาลลำประมาณนั้นบ่หอนบ่หอนเก้าสิบออาะตัดแล้วตอนนี้คันิเกียนลงชามเห็นเป่บางข้อยาวบางข้อกระชันมันก็ตามตามหนาไมมฮะแน้่ โบมีโบได้เสมอดอกพี่น,ออน,บบอน้อบนงบางอันกับพระอนคืบหนึ่งบางอันกับพอดีคืบนี่แหละเมนี่มาอัปเดตให้เบิง้งเอาเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นอัปเดตมาให้เบิง้ชงชาว์ข้าวว่าช่วงนี้บริดบรได้เข้าป่าเข้าดงนะเราชิดชาวระเทิงแล้วก็บบริจอยช้าปุถไทยบรได้เข้าป่าเข้าดงดอกปลูกมันช่วงนี้มันระบาดพี่นอ้องอุกระถึกเลยบ,าบา้านบริดนี่ปลูกมัน ทางพุ่นทางพุ่นจังววาเป็นอะไรได้เนาะทางผังไทยกัมันระบาดคือกันบ่เอาอันนี้กมมาา็มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อแล้วเมื่อหนฮาสิมาอัปเดตอีกตอนปลูก่าสิเป็นอนะไรเอามื้อนี้บ่สิกะขออัปเดตเพียงเท่านี้จังได้ก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปมื้อนีนขอลาไปก่อนสบายดีไปพบกันใหม่